เสียงกลองยาวเดี๋ยวเราไปดูกลองยาวกัน อยู่ที่ หน้าวัดนะครับอยู่หน้าวัดเดี๋ยวเราไปดูกันนะ เดี๋ยวจะพาไปดู พาไปดูที่หน้าวัด ไปดูกลองยาวที่หน้าวัดกัน โอ้รถติด รถติดยาวเลย รถติดยาวเลยนะครับ กองยาว เสียงกลองยาวนะครับคนเยอะมากครับ ให้ดูบรรยากาศนะครับ เต็มหมดเลยนะครับ อยู่หน้าวัดป่า จะพาดู รถติด รถติดยาวเหยียดเลยนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูลานจอดรถ อ้าวรถอาจารย์นอตตี้ รถอาจารย์นอตตี้นะครับเนี่ย รถอาจารย์นอตตี้ก็มาอยู่ รถอาจารย์นอตตี้ ดูเต็มหมดเลย เดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวพาดู รถเยอะๆเก็บบรรยากาศไว้นะครับ นี่ รถเยอะมาก เก็บบรรยากาศไว้ก่อน รถหลายเต็มบ่ข้างหลัง รถเบาแล้วครับ นี่ดูเต็มดู รถเยอะเต็ม ข้างนอกออกไปก็เยอะแล้วนะครับ รถสวนกันไม่ได้ ทางมันแคบดู ให้ดูบรรยากาศ ให้ดูบรรยากาศนะ เดี๋ยวจะพาดูบรรยากาศรถมันแคบ จะพาดูบรรยากาศทั่วๆก่อน ซึ่งผมเองยังไม่ได้เลาะรอบๆเลยนะครับ วันนี้นะ ยังไม่มีคลิปที่รอบๆเลย นี่อันนี้ก็เป็นห้องน้ำ นี่ลานจอดรถด้านนอกนะครับ นี่ ดูลานจอดรถด้านนอกเต็ม นี่ขนาดออกไปแบบ ออกไปเยอะแล้วนะครับ สวัสดีครับคุณแม่ครับ เพิ่งมาเหรอครับ หรือจะกลับ
โอ้ยมาแต่มื้อเช้านี่มาตั้งโรงทานนั่นน้ำข้าวโพด
มาแต่ อ๋อครับจะกลับแล้วบอกครับ
อยู่ทางนั้นข้างทั้งหมดค่ะสิเข้าห้องน้ำแล้วก็สิกลับเนาะ
โอ้ครับแม่มาจากไสครับ
นี่ไดโนเสาร์กาฬสินธุ์เฮานี่
โอ้สหัสขันธ์
เออค่ะค่ะค่ะ
ครับผม ครับแข็งแรงแข็งแรงครับแม่ โอ้นี่ เห็นไหม เต็มหมดเลยนะครับลานจอดรถ พื้นที่10 ไร่เอาผมไม่เดินไปนะครับ มันร้อนครับ แต่ว่าเต็มนี่ขนาดออกไปเยอะแล้วนะครับ เราลัดมาทางแม่ตะเคียน เดี๋ยวจะพาลัดออกทางแม่ตะเคียนนะ นี่มาดูบรรยากาศทางแม่ตะเคียนนะครับ ผมออกมาดื่มน้ำ นี่ วันนี้ยังไม่ได้เดินมาตรงแม่ตะเคียนเลย ด้านในหลวงพ่อให้พรแล้วนะครับ เดี๋ยวเรารีบไป ตั้งกล้องไว้ข้างใน ดูแม่ตะเคียน มีดอกไม้ด้วย ครับ โอ้โหแม่ตะเคียนนะครับเนี่ย มาขอโชคกัน แม่ตะเคียนดู แผงลอตเตอรี่ด้านในเต็มเลยดู โทษนะครับโทษครับเนี่ย แม่ตะเคียน มาขอโชคกันเยอะๆครับ มาดูบรรยากาศรอบๆนะครับ เยอะมากครับ อันนี้ออกไปกันแบบเกินครึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้รอแต่ถวาย ต้นกฐินกันด้านในนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนนะครับ เต็มเลยนะครับ คนเยอะมาก เราจะดูน้ำข้างนอก เดี๋ยวเราไปขึ้นข้างหลังดีกว่า เดี๋ยวเราไปด้านหลังดีครับ คนเยอะมากนะครับ เยอะมาก ดูมาดูด้านนี้ มาดูด้านหลัง <laughs>
อังกตมิงดานหังยดาตวังกังบุญญังภวันตติ อังสังอายุจวัน
ครับ
ยะโตจิตเตสุขัง
มาดูด้านหลัง อันนี้เป็นกองบุญที่มาจากชาวบ้านนะครับ ที่แห่ กองบุญใหญ่ กองบุญจากแม่บ้าน